สวัสดีนะครับ เจ้าพวกมนุษย์ที่มีเลือดแสนอร่อยทางบ้านทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง ลูกน้ำยุงลาย เกมมิ่งเอ้ยนี่มันหัวแมงวันนี่ว่ะ Shut up นะครับ Shut up คือกูพยายามที่จะหาหัวเป็นยุงลายแล้วกูหาไม่เจอ นี่เป็นสิ่งที่กูแต่งได้ดีที่สุดแล้วแหมในวันนี้ตื่นเต้นมากครับ เราจะทำการละทิ้งความเป็นมนุษย์หวนคืนสู่ยุงลายกับเกมนี้ Moshquito เครื่องหมายตกใจ Oh my god guys เกมนี้เวลาจะเล่นต้องระวังนิดนึงนะครับ มันจะปลุกความเป็นยุงลายในตัวคุณเว้ย หลังจากที่คุณเล่นเกมนี้เสร็จ คุณจะแปลงร่าง <laughs> คุณจะแปลงร่างเป็นแบบนี้นะครับ กลายเป็นครึ่งคนครึ่งยุงลายหรืออยากจะได้แบบนี้ ก็ไม่ขัดศรัทธานะครับ เกมนี้เป็นกึ่งวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ คือเขาจะตอบเราก็ผมว่ายุงลายกี่ตัวถึงจะฆ่าคนได้ อาทิเช่น ยุงลาย 1,000 ตัว versus คน 1 คนอะไรประมาณนี้มันมีการทดลองอยู่นะ เนี่ยการทดลองนี้นะครับ แขนคน 1 ข้างปะทะยุง 1,000 ตัวอะไรประมาณนี้ โอ้ my god เห็นแล้วกูคันแทน โอ้โห เกมนี้เป็น Race Runner นะครับ และปัญหาส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นปัญหาทางคณิตศาสตร์เว้ย เนี่ยดูเห็นปะถ้าเกิดคุณก็ผมมีความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์น้อยแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะ GG ไปเลยนิดนึง ฮ่าฮ่าได้เวลาดูดเลือด เลือดแสนอร่อย เอาละเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันก่อนนะครับ บวก 10 คูณ 2กดคลิก บวก 10 คูณ 2 แล้วก็คูณ 3 ไปเลย ลบไป 8 นะครับ แล้วก็คูณ 3 ว้าว ยุง 174 ตัวปะทะมนุษย์คุณผู้ชมครับ ใครจะเป็นฝ่ายชนะ โอ้ยตายเลย ไม่โคตร hardcore อันนี้ hardcore กว่า กูโดนโฆษณาไปเต็มๆ แม่งเอ้ยกูต้องซื้อปิดโฆษณาคุณผู้ชม เอาล่ะเดี๋ยวผมจะทำการซื้อผม 150 บาทนะครับ ในการปิดโฆษณาแล้วกัน ว้าว เสียเงินทุกเกมเลยค่ะชา ทุกเกมนะที่มีโฆษณา ฉันเสียเงินหมดเลย แต่เราได้ new skin นะครับคุณผู้ชม ผมได้ยุงทองคำว่ะ ดูนี่ยุงทองคำแถมผมมีเลือดก็ผม 10,000 ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ epic มากๆเลย เราสามารถปลดล็อกเป็นสัตว์อื่นได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม ยุงทองคำเฮ้ยจริงๆเป็นยุงธรรมดาดีกว่า มันดูน่ากลัวกว่านะครับ เสร็จปุ๊บบวก 50 คุณผู้ชม แล้วคูณด้วย 3 นะครับ หาร 2 ก็พอ โอ้โห ยุงกูหายไปเยอะมาก กูเกลียดเกมนี้ ยุง 154 ตัว versus แขนคน เพื่อดูดเลือดคุณผู้ชาย <laughs> มันตายเลยนะเว้ย <laughs> <laughs> เป็นไข้เลือดออกนี่ตรงนี้เราสามารถอัปเกรดยุงเราได้เว้ยนี่อัปเกรดยุงมียุงเพิ่ม3ตัวนะครับบวก earning เข้าไป นี่ เหมือนกับว่าเราจะดูดเลือดได้เยอะมากขึ้นกว่าเดิมอันนี้คือผมเดานะครับ บวกยุงอีกสักตัวหนึ่งดีกว่าอ่ะ บวกไป80ตัวโอ้โหมันมีไก่ด้วยเหรอวะ หยุดจิกเรานะ คูณ2นี่ยุง200ตัวปะทะแขนคน ทำการทดลองคุณผู้ชม บินดูดเลือด หมดตัวแม่งโคตรน่ากลัวเลยนี่หว่านี่เป็นโบนัสให้ดูดเลือดเหรอสตาร์ทปุ๊บกูต้องดูโฆษณา โอเคดูก็ได้เก็บเลือด simulator ใช่ไหมบวก10โอเคเก็บเลือดเก็บเลือดเก็บเลือดคูณ3เก็บเลือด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 คูณ3อีกโอ้โหเลือดเต็มเลยเก็บเลือด บินไปเกาะแขนคน <laughs> เมื่อมันโดนดูดทีมันซีดแล้วมันตายเลยอ่ะโคตร hardcore ยุง60ตัวยุง50ตัวมีแมวมีแมวกูหลบได้กระจอกนะคูณ2เข้าไปเอาบวก2ไอชิบหายเลยเครื่องนี้โอ้ย หายไปเยอะเหมือนกัน ดูดแม่งเลยนี่ดูดดูดดูดตายตายนะครับนี่ skin ต่อไปเป็น skin ปลาว่ะถามว่าน่าสนใจไหมก็น่าสนใจนี่มีมือยักษ์ด้วยเหรอ boss level Oh my god guys ดูนี่ดิ boss level เขาจะฉีดอัดหน้ากูหรือเปล่าเนี่ยดูนะบวก100โอ้โอ้มันฉีดมาทางนี้ฮ่าฮ่ากระจอกนะกูหลบได้ไอ้เกมมันหลบง่ายชิบหายเลย <laughs> ผมอยากรู้ลองฉีดดูโอ้โห ลดไปไม่เท่าไหร่นี่หว่า บอสแม่งกระจอกเป็นไงล่ะมึงเป็นบอสเหรอโดนดูดเลือดจนตายไปสิเรียบร้อย <laughs> ได้ปลามาแล้วดูมันเปลี่ยน skin มันปลาเนี่ยนะปลาดูดเลือดโอ้ god บวก40บวก30บวก60โอเคโอเคได้อยู่ผู้ชมหลีกเลี่ยงไก่บวกอีก10มาแล้วปลาดูดเลือด <laughs> ดูปัญญาอ่อนยังไงไม่รู้ตายดิจริงๆเปลี่ยนเป็นยุงนั่นแหละดีแล้วเขาออกแบบยุงมาให้ดูดเลือดเว้ยเป็นยุงอันนี้ก็ได้อยากได้ยุงอันนี้อยู่หรือว่าควรที่จะเปลี่ยนเป็นเข็มฉีดยาลอยได้วะเดี๋ยวผมค่อยกลับมาดูโฆษณานี่มันบวก10รัวๆเลย บวก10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 แล้วกูเจอกบด้วยนะ เจอกบแล้วหลบทันคูณ3เข้าไปเซ เกมมันง่ายนะเกมมันง่ายเกมมันง่ายผมอยากได้อะไรที่มันแบบยากๆหน่อยวะท้าทายอ่ะนึกออกป่ะเล่นเกมต้องมีความท้าทายดิวะบวกไปเลย120ตัว มันจะรอดไหมเนี่ย ไม่โอ้โหยุงฉันเหลือกี่ตัว no please โอ้โห28ตัวตายหาละโอเค กูว่าอันนี้ยาก โหแม่งโดนไล่ตบเลยอะเจ้าหมอนี่ไม่ตายเว้ยเราดูดเลือดไม่สำเร็จ mission fail ประสบที่สุดบวก40นะครับ ว้ายลบไป5บวก35กูเกลียดไก่ no คูณไป5ยังดีที่มีคูณ5เอาสิ190ตัวมึงตายยังไงยังไงยังไงก็ตาย <laughs> แห้งตาย <laughs> ยังไงยังไงก็ตายเจอไปหนักขนาดนี้ เอาอีกแล้วบอสเลเวลมาอีกแล้วคุณผู้ชม บวก40แม่งกระจอกมาก ดูดิ ดูโคตรกระจอก มึงจบแล้วนะครับบอสมึงโดนดูดเลือดจนตายอ่ะ เตรียมแขนของมึงไว้ให้ดีไม่ต้องใส่แว่นตาดำแห้งแห้ง เปลี่ยนแผนที่ใหม่แล้วใช่ป่ะใช่อันนี้น่าจะเปลี่ยนแผนที่ใหม่แล้วนะครับนี่เราไปอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ตรงร้านค้าขายของ บวก4บวก6บวก8บวก20คูณ4เอาเลยยุงพี่มึงไก่กูพูดผิด ตายดูดเลือด นอน นอนลงเรียบร้อยกด next นี่ได้ยุงรูปแบบใหม่นะครับผมคิดว่าอันนี้เท่อันนี้เท่มากอันนี้ต้องเอา ยุงรูปแบบใหม่อ่ะโอเคบวกไป120ตัวนะครับ อุปสรรคเพียบเลยจัดไปคูณ3คูณ3โอ้ยนอโดนกบ เรียบร้อยแขนโล่งๆของแก โดนดูด นอน <laughs> จริงมันน่ากลัวนะคุณผู้ชมลองคิดดูดิแบบแขนของคุณเปิดโล่งอยู่อย่างนั้นนะแล้วคุณโดน ยุง300ตัวนะครับลุมดูด แล้วตัวคุณแห้งตายคิดเอาแล้วกันโห โดนเต็มๆไหมไม่โดน คูณ10คูณ10ยุงพันตัว <laughs> แขนคน versus ยุงพันตัวดูดโอ้โหแห้งเลย แห้งตาย มันโคตรน่ากลัว <laughs> ใครคนไหนที่ไม่ยอมฉีดวัคซีนแกต้องโดนแบบนี้ เอาละวัคซีนมรณะมา โอ้ทำไมต้องหารโอ้ยอย่าหารสิจ๊ะ หาร2อีกกูโอ้ยคูณ2วัคซีน440เข็ม versus แขนคน <laughs> แม่งอันนี้สุดจริง ใครคนไหนไม่ยอมฉีดวัคซีนเดี๋ยวแกโดนอันนี้บอสนะครับคุณผู้ชมครับบวก40เฮ้ยเฮ้ยอย่าเอ้ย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  คิดว่ากูโง่อย่างนั้นเหรอฉีดวัคซีนซะ นี่โดนดูด เอายังตายอยู่ยังตายอยู่นี่เปลี่ยนแมปใหม่แล้วนะครับ บวกไปเลย150โอ้หลังๆเริ่มยากแล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นอุปสรรคไอ้ลูกตุ้มอันนี้ผมโคตรเกลียดเลยอะ ไม้ตบ no ฉีดวัคซีนซะ นี่ ไม่อยากติดโบวิดเรียบร้อย <laughs> เอาล่ะคุณผู้ชมเป็นเกมที่เกรียนได้ใจจริงๆนะครับ ถ้าเกิดคุณนะครับอยากจะละทิ้งความเป็นมนุษย์ แล้วก็กลับกลายมาเป็นลูกน้ำยุงลายเนี่ย เกมนี้น่าจะเหมาะสำหรับคุณนะ จริงๆ ลองไปโหลดเล่นดูครับผมสนุกดีนะสนุกดี